วันนี้ผมจะมาทำ ประตูแล้วก็หน้าต่างที่สามารถเจาะทะลุกำแพงได้ อัตโนมัตินะ ยกตัวอย่างนะครับ ผมสร้าง ผนังขึ้นมา ยังไม่มีความหนานะ นะยังไม่ผมยังไม่ใส่ความหนา ผมดึง ประตู จากที่เคยได้ทำไว้นะแล้วก็เก็บไว้ในสต็อก นะพอถึงเวลาก็ ยกมาใช้ นะผมจะเอาประตูห้องน้ำ ลากมาวาง นะจัดตำแหน่งตามที่ต้องการ เสร็จเรียบร้อยแล้วคลิกขวาที่ผนังเรา Trim Face with Model นะจะเห็นว่า ผนัง ก็จะเจาะ ช่อง อตามประตูที่วางไว้นะครับทะลุ นะครับ เนี่ยนะมันก็จะติดผนังไปด้วยนะอ่ะ คราวนี้ถ้าเกิดว่า ผมลองดู อันนี้ผมทำเป็น component ไว้แล้ว นะครับแต่ หน้าต่างอันนี้เนี่ย ยังไม่ได้ทำให้มัน เจาะ เจาะช่องอัตโนมัติตอนที่เราใช้คำสั่ง Trim Face นะลองดูนะว่าถ้าถ้ายังไม่ได้ทำให้มันเจาะได้เนี่ยมันจะเป็นยังไงผมจะลอง move ไปดูนะ move เอาไปวาง สมมุติว่าวางไว้ตำแหน่งนี้นะครับ ผมวางไว้ตำแหน่งนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วคลิกขวา Trim Face with Model นะใส่ระยะ นะลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็คือให้มันดันออกไปข้างหลังเนี่ยสิบเซนนะ กดโอเค นะจะเห็นว่าตอนนี้ ผนังเนี่ย มันไม่ได้ไม่ได้ทิมไว้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองจัดอีก ครั้งหนึ่งนะ ผนังอาจจะยังไม่ตรงตามตำแหน่งสักทีเดียว นะผมเอาวาง อ่ะเดี๋ยวเจาะใหม่นะ Trim Face with Model อ่านี่เจาะแล้ว เมื่อกี้เนี่ยมันไม่เจาะเพราะว่า อ่าผิวของวงกบเนี่ยมันไม่สัมผัสกับ ตัว ผนัง นะ อันนี้สัมผัสแล้วอาจจะเห็นว่า ผนังมันโดนเจาะเหมือนกันแต่ว่า มันเจาะเฉพาะวงกบ นะเจาะเฉพาะช่องวงกบเหตุผลที่มันเจาะเฉพาะวงกบเพราะว่าเพราะว่า ตัวผิววงกบตรงเนี้ย มันไปสัมผัสกับตัว เฟสหรือว่าผิวของผนังนะครับ นี่นะ จะเห็นว่าตรงเนี้ยมันสัมผัสกันเห็นไหมครับ แต่ว่าไอ้ตรงกระจก กรอบบานเนี่ยมันไม่ได้สัมผัสมันก็เลยไม่เจาะให้เราเพราะฉะนั้นวิธีการนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะทำให้ ไอ้ตัว หน้าต่างชุดเนี้ยมันสัมผัสกับผนังทั้งหมดเลยนะผมสร้างขึ้นมาใหม่นะนะครับ สร้างขึ้นมาใหม่อ่ะผมยกตัวอย่างโดยใช้อันนี้แล้วกัน อันนี้ยังไม่ได้สร้างเป็น component นะนะครับผมทำไปแล้วเป็นกรุ๊ปแล้วแยกออกมา มีกระจก มีกรอบบาน มีวงกบนะเสร็จเรียบร้อยแล้วผมใช้คำสั่ง rectangle นะครอบตั้งแต่ข้างล่างนะถึงข้างบน แล้วก็ push pull ออกไปนะผมจะดันมัน push pull ออกไปสักจุดสองคือให้มันเลยความลึกของวงกบเข้าไปนิดนึงนะเสร็จแล้วผมก็ make group คลิกรัวๆนะ แล้วก็ make group ไอ้สี่เหลี่ยมก้อนเนี้ยนะครับ make group ไว้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วผมเลือกทั้งหมดเลย คลิกขวา make component นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งชื่อมันอ่ะอันนี้ผมตั้งชื่อมันว่า ดับเบิลยู หนึ่ง แล้วกันนะ ดับเบิลยู หนึ่ง หน้าต่างชุดที่หนึ่งนะ glue to ตัวนี้ให้เลือก any ก็คือเดี๋ยวมันมันจะดูดไปติดกับวัตถุทุกชิ้นที่เราลากเข้าไปนะเลือกอันนี้ แล้วก็ set as สมัยนะครับ เลือกที่จุดข้างล่าง แกนสีแดงมาทางขวา แกนสีเขียวข้างบนนะครับ เสร็จแล้วกด create นะตอนนี้เราได้ component แล้วนะอ่ะคราวนี้เรามาจัดการกับมันหน่อยนะดับเบิลคลิกเข้าไปใน component หน้าต่างของเรา ไปเลือกเอ่อสี่เหลี่ยมที่ที่ทำไว้ตรงนี้ขาวๆเนี่ยนะครับนะดับเบิลดับเบิลคลิกเข้าไปจะเห็นว่าถ้าเปิดใน outliner เนี่ยนะตัว ดับเบิลยู หนึ่ง เห็นไหมมีกรุ๊ปมีวงกบอ่ามีกระจก มีบาน แล้วก็มีวงกบ ไอตัวกรุ๊ปเนี่ยก็คือไอสีขาวที่เราที่ผมทำไว้เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับนะครับดับเบิลคลิกเข้าไปในกรุ๊ปตัวนี้ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วให้คลิกรัวๆเลือกทั้งหมดนะครับคลิกรัวๆเลือกทั้งหมด คลิกขวา แล้วเลือกที่ hide คือซ่อนมันนะครับ ต้องเข้าไปในกรุ๊ปก่อนนะครับ ต้องเข้าไปในกรุ๊ปของของตัวนั้นก่อนนะ แล้วก็เลือก hide เสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะถูกซ่อนไว้แล้วนะครับ ถูกซ่อนไว้ แต่กรุ๊ปมันยังอยู่นะครับอ่าเราคลิกออกมาจากข้างนอกนะลองคลิกเข้าไปดูใน component เราจะเห็นว่าอ่าดูที่ outliner นะ ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับ มีกรุ๊ปนะซึ่งกรุ๊ปนี้มันถูกซ่อนอยู่นะเราไม่เห็นวัตถุข้างในข้างในกรุ๊ปนะครับ แต่อย่างอื่นยังอยู่นะอ่ะคราวนี้ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ผมลอง copy มา แล้วก็เอาไปวาง นะ ผนังอันนี้ผมยังไม่ได้สร้างความหนานะ นี่นะ คลิกขวาแล้วก็ Trim Face with Model นะเลือกความหนาของผนัง โอเคนะจะเห็นว่ามันเจาะทะลุให้เราเลย นะ ผนัง มีความหนา สิบ เซนนะครับแล้วก็ทำกรุ๊ปให้เราอัตโนมัติเราแค่แท็ก ผนังมันเรียบร้อย นะครับ ถ้าได้ตามที่เราต้องการแล้วเนี่ยเราชอบใจของผนังชุด หน้าต่างชุดนี้แล้วเราก็สามารถเซฟไว้ได้เอาไว้ใช้ในวันหลังนะครับ คลิกขวาแล้วก็ Save As นะครับก็ไปเลือกที่อยู่มัน ปกติผมก็จะทำ ไอตัวประตูหน้าต่างเนี่ยเก็บไว้นะเอาไว้ใช้งานเนี่ย ตั้งชื่อมันนะ วันหลังที่เราจะใช้อยากใช้เราก็โยกเข้ามานะ กด Save นะครับกด Save เข้าไป นะ นี่นะที่ผมเคยทำไว้นะครับ ถึงเวลาอยากจะใช้ก็แค่ เปิดออกมา ดึง แล้วลากมาวางแค่นี้เอง นะครับ อ่ะ โอเค ลองไปทำดูนะครับ